วันนี้นะได้ผ่านมาที่พิจิตรนะครับผมก็มาแวะที่ปั๊มนะครับผมนะมาตามหาใครคนหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะอยู่ไหมนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกนะครับครูเพลงนะลูกทุ่งอีสานนะครับยังไม่ดังแต่กำลังจะดังนะครับวันนี้ได้ผ่านมาจังหวัดพิจิตรนะครับผมมาแวะที่ปั๊มนะฮะก็มาเห็นป้ายนี่เลยนะฮะนี่ฮะบุญมาพารวยก็เลยนึกถึงคลิปคลิปหนึ่งนะครับนะฮะที่บุญมาพารวยนะฮะไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะที่จังหวัดสุรินทร์นะแล้วถูกกันมากมายนะครับนะจังหวัดพิจิตรนะฮะถูกกันค่อนจังหวัดเลยนะฮะเออเดี๋ยวลองไปแอบถามดูเนาะเราเป็นคนซ่อล่ออยู่แล้วนะฮะอุ้ยมีเจ๊อยู่คนหนึ่งเจ๊นี่จะใช่เจ๊สำเนียงหรือเปล่านะนะฮะเพราะว่าวันนั้นนะเขาจะไปด้วยกันสามสามพ่อสามแม่ลูกด้วยกันนะฮะ เจ๊ครับสวัสดีครับ ค่ะ ขออนุญาตนะครับ อพอดีผมผ่านมานะฮะผมมาเห็นป้ายนะบุญมาพารวยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันไหมครับกับที่ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วถูก ลอตเตอรี่กันมากมายค่อนจังหวัดพิจิตรเลยอะฮะใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่เหรอฮะโอ้ยดีใจมากเลยดีใจมากเลยเออ งั้นใช่เจ๊สำเนียงไหมครับเนี่ย
ใช่
อ๋อ <laughs> ดีใจมากเลยเป็นบุญตานะครับนะที่อาจารย์ดอกรักนะฮะได้มาเจออุ้ยคนมีโชคนะครับผมเอาแล้วพี่บุญมาไปไหนครับเนี่ย
อยู่ด้านหลังค่ะ
อ๋ออยู่ด้านหลังใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวดอกรักขออนุญาตอ่าไปพบกับพี่เขานะไปถามดูซิว่าทำอย่างไงถึงได้เอ่อมาให้โชคเขานะถูกกันระเบิดเถิดเทิงเลยฮะ <laughs> ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
โอ้โชคดีจังเลยโชคดีจังเลยที่เราได้มาเจอตรงนี้นะครับเราจะได้โชคกับเขาบ้าง <laughs> ขอโทษนะครับพี่ใช่พี่บุญมาพารวยไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมโอ้ สวัสดีครับผมเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับผม
เออพอดีผมได้ดูใน YouTube นะฮะโอ้โหพี่บุญมาพารวยนะฮะไปจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่โอ้โหถูกนะฮะแล้วมาบอกอ่าทางจังหวัดพิจิตรเรานะฮะถูกกันระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะ <laughs> นะฮะเออ
มาจากอำเภอศรีขอครับหลักกิโล
เหรอฮะ
ให้โชคครับ
อ๋อครับผม
จังหวัดกิโลให้โชคของจังหวัดสุรินทร์เขา
อืมครับผม
ก็เลยไป เที่ยวหาลูกสาวแล้วก็เลยไป ขอโชคขอลาภด้วย
อืมนั่นสินั่นสิเออแล้วมีอะไรติดมือมาไหมฮะงวดนี้
วันงวดนี้กำลังเตรียมการอยู่ว่าจะ
กำลังเตรียมการ
จุด
โอ้เดี๋ยวผมขอเหรอผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจะได้ดูด้วย
ธูป จะจุดธูปจะจุดธูปพอดีเอามาจากจังหวัดสุรินทร์
นะจุดตอนไหนครับเนี่ย
จะจุดตอนนี้แหละครับพอดีเขาเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเตรียมธูป
เหรอฮะโอ้ เหรอฮะโอ้โชคดีครับ ท่านผู้ชมโชคดีมากๆเลยนะที่อาจารย์ดอกรักนะฮะได้มาเจอพี่เขาตอนนี้พี่เขากำลังจะทำพิธีจุดธูปนะฮะได้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะถ้าหากว่าท่านใดอยากจะได้โชคนะครับนะฮะยังไม่ให้เห็นตอนนี้นะครับผมต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนนะฮะแล้วก็เข้าไปติดตามนะครับบอกช่องก่อนนะฮะช่อง YouTube นะฮะบุญมาพารวยครับผมแล้วพวกเราจะได้รวยรวยกันเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาทำพิธีจุดธูปกันนะครับ ครับตอนนี้นะฮะพี่บุญมาพารวยกับเจ๊สำเนียงนะครับกำลังจะทำพิธีนะฮะจุดธูปมาที่ได้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับอดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นเลขกันนะครับนะ
โอเค พัดลมพัด
หวยงวดนี้นะครับเป็นหวยงวดวันที่ วันที่หนึ่งตุลานะฮะปีหกหกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสิครับว่างวดนี้นะฮะจังหวัดพิจิตรจะแตกเหมือนกับจังหวัดสุรินทร์ที่ <laughs> ที่ลงเอ่อ YouTube มาหรือเปล่านะครับผมอดใจอีกสักครู่หนึ่งนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าหากว่าคนไหนไม่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมนะฮะไม่ได้โชคนะครับอ่ะเข้าไปที่ช่องนะอ่า บุญมาพารวยได้เลยนะครับนะฮะ ครับตอนนี้พี่บุญมาพารวยนะกับเจ๊สำเนียงนะครับนะฮะทำพิธีจุดธูปนะครับนะฮะที่ได้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับนะฮะตอนนี้กำลังอธิษฐานขอเลขเด็ดๆนะครับนี่แล้วก็จะเอามาเอามาเสียบใส่กระถางธูปตรงนี้ที่เตรียมไว้นะครับผมนะฮะ
จากจาก
ถ้าหากว่าท่านใดนะฮะอยากจะได้โชคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนะฮะในช่องบุญมาพารวยนะครับ
พูดเสียมาจาก เลขตรงใจเลขเลย สาธุสาธุสาธุ
ตอนนี้จุดธูปแล้วขอแล้วนะครับขอแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะได้จุดธูปนะฮะ ที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับที่ได้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะงวดที่แล้วเนี่ยฮะได้เลยตรงๆเลยฮะสี่หกนะฮะ งวดนี้ดูซิว่าจะได้เลขอะไรนะครับอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากได้โชคด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับได้เห็นคลิปนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้พี่บุญมาพารวยกับเจ๊สำเนียงนะครับผมนะฮะก็กำลังทำพิธีนะครับผม ตอนนี้ธูปติดแล้วนะครับ
หมดไหม
แต่ก็ลมแรงนะวันนี้
จะซึมไป
ตอนนี้พี่บุญมากำลังทำพิธีนะครับผมนะพี่บุญมากับเจ๊สำเนียงนะครับกำลังทำพิธีนะฮะ
ใน
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับผมว่าได้เลขอะไรนะสำหรับงวดนี้นะครับเป็นงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับนะฮะปีหกหกนะครับ
โชคในลาภ
เสียบแล้วเสียบแล้วเสียบแล้ว
ขึ้นขึ้นอยู่เจอพิจิตรนี่แหละเมื่อไหร่จะเรา
เอาเอาเลขดังมาจากไหนเนี่ย
นะ
เอาเลขมาจากไหนเนี่ย
เอานั้นไม่รู้อันนี้ผมเนี่ยไปงวดที่แล้วได้ไปสุรินทร์มา
ไปหลักกิโลเฮียน
ไปหลักกิโลให้โชค
หลักกิโลให้โชค
แต่เนี่ยผมให้ลูกสาวจุดให้ได้แค่เนี้ย เลขอะไร
ปีหกไงข้างล่างงวดที่แล้ว
อ๋องวดที่แล้วถูก
ใช่
เป็นของถูกเอง เจ๊เขาก็ถูกไปเท่าไหร่ห้าร้อยกว่า
ไปด้วย
ถูกลอตเตอรี่อีก
แล้ววันนี้ไม่มี
อืม
อันนี้
ยูทูบเบอร์
มาจากสุรินทร์เลยเหรอ
มาจากสุรินทร์ค่ะ
แล้วเอาไปออกตรงไหนเนี่ย
โอ้เขามีช่อง
อ๋อเขามี
มีช่อง
ช่องดอกรักดอกตะแบกครับ
ช่องเขา อ๋อ
แล้วก็ช่องบุญมาพารวยนะ
ได้ ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็ผมจะลงทั่วๆไป <laughs> ผมเขียนเพลง
อ๋อ
<laughs> ผมเขียนเพลง
เพลง
ดอกอ๋อเคยได้ยินนี่หว่า
ไปเจออะไรก็แล้วแต่ผมจะถ่ายตลอดเลยก็ขี่รถไปเรื่อยนะฮะเจออะไรก็ทำไปคือเป็นคนชอบ
เออ
<laughs> เอาตรงนี้เป็นอารมณ์ศิลป์นะฮะ ดูเอานะครับนะฮะรับโชคนะครับนะแผงนี้นะฮะนะฮะมีรางวัลที่หนึ่งลงมาแล้วนะนะครับผมนะฮะดูเอานะครับอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับนะฮะ รักเล็กไหนนะครับดูเอาเลยนะฮะเผื่อบางทีดวงสมพงษ์กันนะครับนะฮะมาไกลๆนะครับผม บางทีโชคอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเรานะครับนะอาจจะอยู่ข้ามจังหวัดกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็จุดธูปนะขอนะฮะขอเลข จาก หลัก
จากหลักกิโลที่ให้โชคนะครับเพราะว่าอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
จากจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมฮะ
อ่าครับครับผม
อ๋อครับผมตอนนี้
เพราะว่าเอามาจากหลักกิโลให้โชค
นะก็เห็น
เป็นผู้
เห็นได้ข่าวว่าถูกกันค่อนจังหวัดพิจิตรเลย
ก็ถูกกันมากพอสมควรแต่ก็ไม่ได้นับตัวคนได้นะครับ
เหรอฮะแล้วมั่นใจขนาดไหนฮะถึงได้บอกเขายายทางมาเรื่อยเลย
มั่นใจอยู่ว่าทูป มีสามเลขแต่จุดได้แค่สองเลขเท่านั้นเอง เพราะสองเลขก็เลยเป็นจุดที่ว่าเราต้องสะกิดใจเองตัวเองว่า
อ๋อ
มันจะ ถูก มั่นใจได้ลักษณะเป็นอย่างนั้นก็เลยต้อง ซื้อจากที่แผงหวยของหลักกิโลนั้นมา
อ๋อเห็นเขาบอกโอ้โหซื้อกันจังเลยอ่ะนะฮะผมดูในใน YouTube แล้วก็โอ้โห อ่าอิจฉาเลยอ่ะนะฮะ
คือซื้อมาพอสมควรแต่ว่ามันเป็นตัวกลับแล้วก็เลขตัวอื่นด้วย หลายๆเลขเลขรถด้วยแล้วก็เลขรถลูกสาวด้วยที่เอามา
ครับผม อ๋อครับผมก็เห็นเห็นเขาอ่าตั้งหัวข้อไว้บอกว่าแผงลอตเตอรี่แตกนะฮะผมเองก็สนใจนะฮะผมสนใจเอ๊ะจังหวัดพิจิตรอยู่จังหวัดพิจิตรนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเออเออแล้วงวดนี้ล่ะฮะงวดนี้
วันนี้กำลังจุดอยู่นะครับ
อ๋อกำลังจุดอยู่
จุดธูปขอตัวเลขอยู่ จะเป็นยังไงนั้นก็แล้วแต่ที่จะมา
อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงตัวเลข
ครับมั่นใจแค่ไหนฮะงวดนี้
ก็มั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหมนะฮะนะเพื่อนๆที่กำลังดูดูอ่าเฟซเอ่อกำลังดู YouTube อยู่นะฮะแต่ต้องไลค์นะฮะต้องกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับถ้าหากว่าคนไหนไม่ทำสามอย่างนี้ไม่ทำตามกติกานะครับผมนะจะไม่มีโชคนะครับนะ <laughs> เข้าไปที่ช่องดอกรักดอกตะแบกนะครับพร้อมกับช่อง บุญมาพารวยนะครับผมนะฮะนะฮะเออสำหรับลอตเตอรี่งวดนี้เป็นลอตเตอรี่งวด
อ่าวันที่หนึ่งตุลาครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าเป็นวันที่หนึ่งตุลานะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมนะฮะแล้ว
อ๋อ
งวดนี้ลง
งวดนี้เพียงเราจุดต่างถิ่นต่างจังหวัดข้ามจังหวัดมาหลายจังหวัดมากพอสมควร ที่มาจุดอยู่ที่นี่เพราะว่าไม่มั่นใจเท่ากับไปจุดที่หลักกิโลให้โชคถ้าไปจุดหลักกิโลให้โชคเราก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ครับผมเอ่อพอจะบอกได้ไหมครับว่าเอ่ออยู่อยู่เส้นทางเส้นทางระหว่างระหว่าง
อ๋อออกออกจากสุรินทร์ไปศรีสะเกษล่ะครับ
อ๋อออกจากสุรินทร์ไปศรีสะเกษนะครับนะฮะท่านผู้ชม
ห่างจากตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ไปประมาณ ห้าสิบโล
อ๋อห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ไปห้าสิบโลเป็นเส้นทางของอำเภอไหนไปถึงอำเภอไหนฮะ
อ่าเป็นอำเภอศรีขอครับ แต่อำเภอต่อไปนั้นผมก็ไม่ทราบได้
เป็นอำเภอศรีของ
ศรีขอ
ศรีขอใช่ไหมฮะ
ครับ
เอ่อเพราะว่าอาจจะจำเพี้ยนๆนะครับว่าที่นั่นนะฮะไม่ไม่ใช่บ้าน <laughs> ไม่ใช่บ้านของเราที่ที่เราคุ้นๆนะฮะก็เลยก็เลยเอ่อเรียกเรียกไปผิดถูกๆนะครับนะฮะ
เพราะบ้านเราไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะปีนึงที่จะไปหนึ่งครั้งหรือไม่ได้ไปเลย
ไปทำอะไรที่นั่นฮะ
ไปหาลูกสาวแล้วครับ
อ๋อ อ๋อมีลูกสาวอยู่ที่นั่น
ลูกสาว เรียนอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นต่อมา
ครับผมครับผมอืมเอาแล้วเจ๊เจ๊ฝันดีไหมงวดนี้หรือว่าคอยที่ธูป
คอยที่ถูกค่ะ
คอยที่ธูปใช่ไหมฮะอ๋อเอาละอีกงานนี้แหละจังหวัดพิจิตรเราจะต้องแตกจะต้องแตก <laughs> นะฮะนะพองวดที่แล้วก็แตกมาแล้วนะฮะนะฮะแตกมาแล้วงวดนี้ทำไมจะไม่แตกนะฮะอ่ะยังไงล่ะก็ก็ ดูเอานะครับอยู่ที่โชคใครโชคมันนะฮะนะฮะก็เดี๋ยวถ้าหากว่าธูปออกมาลักษณะแบบไหนนะฮะเดี๋ยวดอกรักเองนะฮะจะถ่ายโพสต์ไปเป็นคลิปเดียวกันนี้แหละฮะนะฮะ
ครับตอนนี้นะพี่บุญมาพารวยนะหลังจากที่นะฮะจุดธูปแล้วนะครับตอนนี้ก็มานะฮะมาดูนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆซิเข้าไปใกล้ๆซิ
ยังไงล่ะก็วัน
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวต้องไปด้านหน้าเข้าไปด้านหน้านะครับผม
มาดู จุดได้แค่สองตัว
นะ ตอนนี้นะฮะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะตอนนี้นะ เห็นพี่เขาบอกว่าได้สองตัวแล้วนะได้สองตัวแล้วคือเลขอะไรฮะดูเลขอะไร นี่นะฮะนะฮะธูปอ่าส่วนมากแล้วก็จะมีแค่เขาจะมีสามตัวนะครับนะแต่งวดที่แล้วนี่นะฮะ
จุดธูป
เขาให้เรานะครับนะสามตัวแต่ว่าจุดไม่ไม่ติดนะติดแค่สองตัวนะครับผมอ่ะดูเอานะครับว่าเป็นเลขอะไรนะฮะ
เลขสองตัวอยู่ รอ
นี่เลยนี่เลยนะฮะ
รอรอตัวที่สาม
ครับอันนี้คือธูปนะฮะที่ได้มาจาก จังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะงวดที่แล้วนี้นะฮะถูกกันตึมเลยฮะที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมงวดนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ดูเอานะครับนะตอนนี้ดอกรักย้อนกลับมาถ่ายอีกแล้วนะฮะนี่นะฮะ สองตัวเห็นแล้วนะครับผมไม่บอกนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะให้ท่านดูเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวกำลังจะเป็นสามตัวนะครับผม นะฮะตอนนี้เจ๊สำเนียงนะคนดังนะครับนะคนดังนะของจังหวัดพิจิตรนะครับนะที่ไปซื้อลอตเตอรี่จากจังหวัดสุรินทร์แล้วถูกกันตึมเลยนะฮะนะฮะแล้วมาบอกอ่าที่จังหวัดพิจิตรเราก็ถูกกันอีกค่อนจังหวัดพิจิตรนะฮะเออเจ๊ได้เลขอะไรครับ
สี่สามเก้าค่ะ
โอ้สี่สามเก้าค่ะ
ตอนนี้อ่า
งวดนี้นะตอนนี้นะครับผมก็มีนะฮะอ่าท่านท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับนะฮะอ่าที่มาแวะปั๊มนะมาทานอาหารกันนะครับก็มาดูนะมาดูธูปนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยธูปที่ที่ที่จุดกันนะฮะเพราะงวดที่แล้วนี่ก็ได้สี่หกนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะนะฮะ
สามตัวนะ
นะเนี่ยฮะ
สี่สี่สี่สามเก้า
อืม ก็คือแบ่งปันนะฮะแบ่งปันนะครับผมนะฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชาวเฟซนะฮะได้เห็นนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าหากคนไหนไม่กดไลค์กดแชร์คนนั้นไม่ได้โชคเด้อเด้อตอนนี้นะครับนะเราดูที่ธูปนะฮะธูปได้มาแล้วนะสี่นะฮะสามเก้าใช่ไหมฮะแต่นี่ทะเบียนรถของพี่บุญมาพารวยนะครับนี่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 พูดแล้วจะหาว่าจะหาว่าเอ่อเลอะเทอะนะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเอ่อที่ที่ธูปนะฮะได้สี่สามเก้านะแต่ว่ารถพี่บุญมาพารวยนะครับได้สี่หกสามเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับผมนะฮะยังไงก็เดี๋ยวเอานะครับเดี๋ยวเอานะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ เอ่อดีใจมากครับพี่บุญมาที่ผมได้มาเจอตัวจริงของพี่นะครับเห็นอยู่แต่ใน YouTube นะฮะ
ครับครับ
แล้วพูดถึงอ่า ก็ขอบอกนะครับผมถ้าหากว่าท่านใดที่ได้ดู YouTube นะคลิปนี้แล้วนะครับผมนะฮะก็ ถ้าหากว่าได้โชคนะครับให้พี่บุญมาเข้าไปฝ่ายบอกดีกว่าว่าจะต้องจะต้องไปยังไงนำอะไรไปบ้าง
ครับจะไปที่สุรินทร์นะครับไปที่หลักกิโลให้โชคแล้วครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นไปได้โชคมาก็เลยวันนี้ก็จุดธูป ได้เลขออกมาแล้วแล้วคนที่เห็นในคลิปนะดูเอาเอง ตรงนี้ไม่แนะนำว่าจะมา ได้ตรงเป๊ะเลยนั้นมันไม่ใช่ละครับแต่ว่าอยากให้พิจารณาดูเอาเองว่า อ่ามันจะมาตรงนี้ไหมถูกไหมเลขนี้ได้ไหม
โชค โชคใครโชคมัน
อ่าเป็นโชคของใครของมันนะครับ
อยู่ที่บุญวาสนา แล้วงวด
ถ้า ถ้ามีโอกาสหากว่าได้เลขตัวนี้ อาจจะนะครับ ผมซื้อไว้แล้วผมเอาไว้แล้วแต่ว่า ถ้าได้เลขตัวนี้จริงๆเป็นรางวัลที่หนึ่งจะ พาพี่ๆน้องๆและเพื่อนชาวเฟซไปเที่ยว ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไปดูช้างตัวใหญ่กันใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนิดนึง
จะ ไปไปไป
อ่าเลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเอ่ย เลขอะไรเอ่ย <laughs> ครับอ่า ถ้าหากว่าพี่บุญมาได้รางวัลนะฮะนะฮะอ่าก็จะได้เหมารถไปกันนะเอากี่คันดี
ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ
<laughs> นะ
แต่ก็จะจะเดินทางไปอยู่ครับ
ครับผมเอ่อยังไงแล้วก็อ่างวดนี้เป็นงวดของวันที่
วันที่หนึ่งตุลาครับ
วันที่หนึ่งตุลานะฮะเอ๊ะก่อนหน้านี้ผมบอกผิดไปหรือเปล่า
พศ ไม่ไม่ไม่
เนาะเป็นวันที่หนึ่งตุลานะปีหกหกนะครับนะฮะ
วันที่หนึ่งตุลา วันที่สิบหก อ่าสิบหกกรกฎาคมสิบหกกันยาได้มาแล้วสี่หก
ครับเมื่องวดที่แล้วนะฮะ
งวดที่แล้วแต่งวดนี้
แผงลอตเตอรี่แตกเลยที่นั่นนะแผงลอตเตอรี่แตกเลยนะฮะ
แต่งวดนี้จะได้เป็นยังไงไม่รู้รอวันที่หนึ่งแล้วตัดสินอีกทีนึง
ครับ <laughs> ก็ดีใจนะที่ที่ดอกรักเองเราผ่านมานะครับพอดีมาเห็นป้ายพอดีนะก็เลยแวะเข้ามาถามนะพอดีมาเจอเจ๊สำเนียงก่อนเลยนะแล้วก็ถามบอกว่าพี่บุญมาอยู่แถวไหนพอดีบอกว่าอยู่ด้านหลังนะพอดีได้มาเจอตัวเป็นนะครับ <laughs> นะครับผมอ่ะยังไงแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีโชคร่วมกันนะครับผมนะฮะ
ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ
<laughs> ครับผม
จำไว้จำเลขไว้นะครับ
ครับอย่าลืมติดตามนะฮะทางช่องนะดอกรักดอกตะแบกกับช่องบุญมาพารวยครับทาง
ขอโทษนะ
YouTube ทางเฟซด้วยนะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ